ชาวคอนโดออกมาแฉสภาพที่อยู่อาศัยไร้ความปลอดภัยกลายเป็นโรงแรมเถื่อน เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมาสนั่นไปทั่วโลกโซเชียลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เมื่อได้มีเพจดังอย่าง Drama-Addict ได้โพสต์ถึงผลกระทบของผู้อยู่อาศัยคอนโดที่ต้องสู้กับผู้เช่ารายวันเพียงลำพัง แม้ว่าจะเข้าข่ายผิดกฎหมายก็ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยเพจดังกล่าวระบุว่ามีการแจ้งเบาะแสมาเพิ่มอีกหลายคนว่า ตอนนี้คอนโดเจ้าปัญหาที่เจอสะสมมาไม่ต่ำกว่า ห้า ปี มีเจ้าของห้องที่ปล่อยเช่าชาวต่างชาติ ทุกวันนี้มีแท็กซี่มาจอดรอรับนักท่องเที่ยวหน้าคอนโดจนเหมือนโรงแรมแล้วค่ะ ลูกบ้านก็เก็บหลักฐานไปแจ้งตำรวจที่สน.แล้วเคยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.มาก็ยังดำเนินการปล่อยเช่าต่อเนื่อง มีใช้วิธีเลี่ยงการทำสัญญาแบบเช่ารายเดือนมาประกบการลงทะเบียนชาวต่างชาติ เวลาเข้าพักกับทางนิติ ล่าสุดมีการประชุมใหญ่นิติแจ้งว่าทำอะไรไม่ได้ ต้องมีใบจองเข้าพัก หลักฐานการโอนเงินเข้าพัก ต่างชาติก็ลากกระเป๋าเดินทางเข้ามาพักกันทุกๆวัน จนกลายเป็นโรงแรมไปแล้ว ไม่กี่วันก่อนเอเจนซี่ก็ยังพาเข้าพักกันไม่สนใจข้อตกลงใดๆ ในที่การประชุมใหญ่เมื่อเดือนก่อนจึงทักมาขอส่งหลักฐาน เพื่อช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ลูกบ้านสู้กับนิติจะปลดนิติเจ้านี้ออกก็แพ้เสียงโหวตเจ้าของบ้านชาวต่างชาติที่มีเอเจนซี่เกณฑ์คนมารับมอบอำนาจโหวตผ่านทุกอย่างเป็นต้น